อ่ะยังอยู่ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติอยู่นะครับแต่เป็นเรื่องของเหรียญที่ระลึกกันบ้างนะครับน้องยิงออมธนารักษ์พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดจำหน่าย
อืมค่ะ
จ่ายและก็เล็กนะครับและก็รับจองเหรียญกระสาบที่ระลึกอ่าเหรียญและก็เหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเหมือนภาพที่เราเห็นอยู่นี้แหละครับเป็นภาพของเหรียญเนาะ
อืม ค่ะ
หลายรูปแบบเลยทีเดียวเรื่องนี้เปิดเผยโดยนางสาวสุพรศรีมาลาครับผู้อำนวยการส่วนจัดการเหรียญกษาปณ์สุราษฎร์ธานีเปิดเผยตามที่กรมธนารักษ์นะครับได้เปิดจำหน่ายจ่ายเล็กและก็รับจองเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเหรียญที่ระลึกเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสสำคัญนี้กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกและก็เหรียญเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับก็เหรียญดังกล่าวเนี่ยนะครับก็มี กี่แบบนะครับมีทั้งห้าชนิดใช่ไหม
มีห้าชนิดด้วยกันค่ะก็ได้แก่เหรียญทองคำคัดเงาชนิดราคา สองหมื่น บาทจำได้ราคาเหรียญละ ห้าหมื่น บาทค่ะมีเหรียญเงินคัดเงาชนิดราคา หนึ่งพัน บาทจำได้ราคาเหรียญละ สามพัน บาทเหรียญโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคาห้าสิบบาทจ่ายแลกราคาเหรียญละห้าสิบบาทแล้วก็มีเหรียญโลหะสีขาวคัดเงินทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคายี่สิบบาทจำได้ราคาเหรียญละสองร้อยบาทเหรียญโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคายี่สิบบาทจ่ายแลกราคาเหรียญละยี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงของผอ.กันเลยค่ะ
ลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งจองได้เลยนะคะ สามารถสแกนจ่ายเงินสดก็ได้หรือเอาเอาชำระเงินสดก็ได้ แต่ว่าเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ เพราะว่าต้องคีย์ข้อมูลว่าลูกค้าคนไหนใช้บริการแล้ว ข้อจำกัดก็เป็นเหรียญชนิดราคา สองร้อย บาท ที่ว่าจำกัดสิทธิ์หนึ่งบัตรประชาชนต่อสิบเหรียญ นอกนั้นเราไม่จำกัดสิทธิ์ลูกค้าจะ รับเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แลกได้ที่ธนารักษ์พื้นที่ทุกธนารักษ์ทุกจังหวัดเลยค่ะธนารักษ์นะคะ และแต่ว่าลิมิตของแต่ละจังหวัดได้เท่าไหร่แต่เราของเราเป็นเป็นฮับเป็นศูนย์เหรียญเนาะเราเลยต้องมีบริการเหรียญเยอะนึกสำรองไว้เผื่อฮับ ไว้เผื่อธนารักษ์พื้นที่ว่าเหรียญน้อยขาดแคลนก็มาติดต่อขอเราได้
อืม